สแกมเมอร์เนี่ยไม่ได้เกิดในเมืองไทย เกิดกับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะฝั่งเมียนมาหรือทางกัมพูชา ถือเป็นศูนย์สแกมเมอร์ ประเทศไทยกลายเป็นอะไร พอมี call center ได้เงินมา เงินจะไปไหน เงินต้องถูกฟอก เราก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงิน
ครับ
ฟอกด้วยการเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ เรื่องการมาซื้อทอง พอเราต้องส่งออกทองไป ผลที่ตามมาคือค่าเงินบาทแข็ง ทำให้เกิดความเสียหายต่อเนื่องไปถึงผู้ส่งออก
ผู้ส่งออก
ไปยันเกษตรกร
ครับ
ดิฉันอยากจะให้ทางการไทยตรวจสอบเส้นเงิน ดำเนินคดีอาญาและอายัดทรัพย์สินเหล่านี้ไว้ก่อน สหรัฐอเมริกาเขาลงมือทำแล้ว
ลงมือแล้วมือแล้ว
เกาหลีคนของเขาตายคนเดียวของเราไม่รู้ตายไปกี่คนแล้ว ตายไปหลายสิบแล้ว
ครับ
ยังไม่ลงมือเลย
ครับ
ดิฉันบอกว่าความเลวร้ายคือเขาจะใช้เงินไม่ถึง สองหมื่น ล้าน มาซื้อประเทศไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า เราจะปล่อยให้สภาพประเทศไทยเป็นแบบนี้เหรอ เรากลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินแบบนี้เหรอ